นี่นี่ตัวอะไรเนี่ย ฉลามหลอกฉลามหลอน ฉลามหลอกฉลามหลอน แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉลามจะตามแกไปทุกที่ ฉลามหลอกฉลามหลอน ฉลามหลอกฉลามหลอน แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉลามจะตามแกไปทุกที่ แซ่บจริงๆเลย แซ่บแซ่บ ยำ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 แซ่บจริงๆเลยไอ้คนเนี้ยโคตรแซ่บเลยยำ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 เออ เดินได้ละไปที่อื่นต่อดีกว่า ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฉลามไงไม่รู้จักฉลามเหรอไอ้ตายไอ้ไอ้นี่มันไอ้ไอ้ไอ้ ยำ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 ไอ้จะได้อ่ะยำยำยำแซ่บจริงๆแล้วยำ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 อ่ะ อ่ะยำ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 แซ่บจริงๆเลย ไปที่อื่นต่อดีกว่า วู้ฮู้วู้ฮู้ไปกันเลยพวกเราเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันตาม หมูสกาวเอพีวันชื่อเลสแตนโอ้โหโอ้โหเลสแตน โอ้โหโอ้โหเลสแตนเอือ เอ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เดินได้ฉลามอะไรเดินได้วะเนี่ยเราต้องฆ่ามันนี่นะ ยา ยา